อ่า ในลูกเล่นตรงนี้ ตีเดด
ครับ
ตีเดดเนี่ยก็คือว่า แม่นบ่ล่ะ
ครับ
มันสิมาจากโน้ตลาซลามีลาซอนมีเรลาซอนมีเรบัดนี้พอเรามันก็เลยกลายเป็น อ่า
ครับ
ถ้าเราเล่นช้าเราดึงออก ให้มันเป็นที่เดินดุดที่เดินละดุดที่เดินดุดที่
อืม
แต่พอเราเล่นลำซิ่งเราจะใส่ปีกเข้าไป
อา เนี่ย
อ่านี่
แต่ผมอยากจะไปฝึกเป็นช่องน้อย
นี่คือลำซิ่ง
ๆ ใกล้ ๆมือถนัด <chuckles> ครับ
อ่า นี่คือลำซิ่ง
อา
จากเริ่มต้นจากตีเดดือเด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 มือนี่จะขึ้นลงขึ้นลง
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราเริ่มตีก็ขึ้นมาเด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 อ่า ประมาณนี้
อืม
นำเอาตีเดือดเนี่ย
ครับ
ไปใส่อยู่ห้องอื่นบัดเนี่ยอ่า เข้าใจบ่
ครับ
คนละแบบเด้
ครับ
ถ้าตึนเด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 เป็นกรณีการถ่ายทอดในรูปแบบของสะอึกสะอื้นเล่นช้าๆก็มี แต่คันตื้อเดตื้อเดเมื่อใดเป็นลำซิ่งทันทีตื้อเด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 นำไปใส่หม้องอื่นอันเดียวกัน
ครับ
แต่มันอยู่ในรูปของการบล็อก แต่ว่าเราเล่นคือเก่า
ครับ
อ่า ให้แยกให้ออกว่าระหว่างซิ่งกับเพลิน
ครับ นี่เป็นซิ่งแล้ว
อ่า
ครับ
โอเคนะ เข้าใจเนาะ
ครับ
คือก็หมายว่าคันเฮา คันเฮาแผง การเล่นเพลินมาให้มันซิ่ง จากช้าๆมาหาเร็วคันสิเป็นสามโน้ตคือที่ผมบอกก็คือ ก็ก็แล้วแต่เฮาที่ไปฝึกแต่ว่าบัดนี้พอเฮาสิมาเล่นเป็นซิ่งเฮาก็เพิ่มความเร็วเข้าไปในมือตรงนั้น ถ้ามือขวาบ่บ่สะดุด ลายมันสิบ่สะดุดทันทีเลยที่โดดิโดดิเวลาเราฝึกเนี่ยให้เราสังเกตเบิ่งมือขวาเราว่ามันยึกๆยักๆบ่ ถ้าเวลาเราเล่นมันยึกๆยักๆเมื่อใดปุ๊บแสดงว่ามือขวาเรามันผิดรูปแล้ว คือจั่งอ่าลายตัวนี้ย้อนกลับมาอีกว่า เนี่ย มือขวามันสิบ่บ่มียึกๆยักๆนั่นคือมันถูกรูปของเขา แต่ถ้าผิดเมื่อใดผมเฮ็ดผิดให้เบิ่ง เนี่ย มือตัวเนี้ยมันสิเป็นยึกๆๆๆแล้ว
ครับ
ถามว่าเล่นได้บ่เล่นได้ครับแต่ว่า เวลาเราสิไหลอีหลีมันจะบ่นวลแล้ว มือตัวเนี้ยมันจะขัดขัดอยู่ในหั้นล่ะขัดอยู่ในความรู้สึก
มันต้องขึ้น
เทคนิคของมัน ก็คือ ลามีโดเรมี ลาเนี่ยตัวเนี้ย ลามีลามีซอนเรเนี่ยมีโดเรมีตัวเนี้ยต้องดีดขึ้นอย่างเดียว สมมุติมันลงมาอย่างเงี้ยสมมุติว่าเราลงมา เนี่ยตัวเนี้ย ตายตัวเลยคือต้องขึ้นอย่างเดียว อ่า เนี่ยมันต้องขึ้นอย่างเดียว ที่เดเรดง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  มือมันจะเป็นที่เดเรดงปกติ ถ้า นี่มันสิเป็นยึกยึกยักยักแหละ ซึ่ง รูปแบบเสียงที่ออกมา
ครับ
พอพอเรารู้ทฤษฎีรู้หลักการเล่นในรูปแบบของลูกเล่นที่เอามาใช้แล้วเสียงของเรามันสิออกมาแบบนี้
ครับ
เปลี่ยน อ่า ทุกอย่าง ซั่นสิไปเอ่อในบล็อกใดก็อย่า อ่านี่ลูกเล่นหนึ่ง น่ะ
อืม
มาสุดสะแนน กะเตียวเด้งนั่นแหละ ครับแต่ว่ามันอยู่ในบล็อกสุดสะแนน
ครับ
ตือเดเดเดแดง เตียวแดงเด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 แดง เตียวแดง เตียวแดง เตียวแดงที่เดเดเดที่เดเด เตียวแดงที่เดเดเดที่เดเด ที่เดเด เตียวแดงที่เดเดเดที่เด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  เดเดเด เนี่ยคือความหมายว่า
ครับ <chuckles>
เอาเทคนิคมาใส่ทั้งเบิดเลยเอาเทคนิคมือจากที่เรียนบล็อกนี้
อืม
แต่นำไปใส่ในทุกๆบล็อก
ครับ
เข้าใจบ่
ครับผม
นำไปใส่ในทุกๆบล็อกให้เกิด เขาเรียกว่ามือที่มีเสน่ห์ในปลายนิ้วแล้วนั่นน่ะคือจุดหมายของมัน
ครับ
มันคือจุดจุดหลัก นะเพราะฉะนั้นแล้ว